นางรำ บทประพันธ์โดยอาริตา ตอนที่ 8ยังกะบ้านร้าง พี่ไทยออกปากแล้วสะกิดบ่าระวีเบาๆ พูดต่อด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยจะแน่ใจสักเท่าไหร่ นายแน่ใจหรือว่าไม่ได้มาผิดบ้าน ใช่บ้านนี้แน่นะ ดูใหม่อีกทีดีกว่า มาผิดบ้านตอนป่านนี้ เจ้าของบ้านคงจะมาไล่เอา เสียงระวีหัวเราะหึ่ๆจนพี่ไทยชักมือกลับอย่างรวดเร็ว นายมีเรื่องอะไรชวนหัวนักหนานะ คุณไทยก็ทราบเหมือนกันหรือครับ ว่านี่ยามวิกาลแล้ว แล้วเรื่องแบบนี้คุณไทยก็ไม่ค่อยจะได้ทำ บุกมาหาผู้หญิงถึงบ้านตอนเที่ยงคืน ผมว่าบ้านนี้คนในบ้านอาจจะกำลังเล็งเราอยู่ก็ได้นะครับ สายตาของเขาสอดส่องมองเข้าไปข้างใน เหมือนจะให้ทะลุผ่านประตูไม้เก่าๆ นั่นเข้าไปภายในแนวรั้ว ที่เอนเกือบจะล้มแล้ว ตามริมรั้วก็คือ ไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านล่มครึ้ม ลมยามดึกพัดหวีดหวิวเสียงชวนสะท้านให้ขนลุกเกลียว มันเหมือนบ้านผีสิงมากกว่าบ้านร้างนะครับนี่ เขากดแตรเรียกให้คนในบ้านรู้ตัว แล้วเกาะพวงมาลัยนิ่งเฉย ไม่สู้จะแน่ใจนัก พี่ไทยเองก็มองเข้าไปเบื้องหน้า จากแสงไฟนั่นเขาไม่เห็นอะไร เงียบกันอยู่นานจนระวีตัดสินใจลงไปเอง ผมว่าประตูนั่นอาจจะต้องให้เราช่วยตัวเอง เปิดเองปิดเอง เขาลงไปแล้วเดินดุ่มๆไปในทันที แต่ยังไม่ทันจะไปถึง ประตูก็เปิดออก พร้อมกับร่างเกณฑ์เกตยืนอยู่ตรงนั้น ต่างคนต่างมองเห็นกัน ระวีถอนใจออกมาเฮือกใหญ่ ดีใจจริงที่เห็นคุณ แต่เกณฑ์เกตถอนใจไม่ใช่โล่งอกอย่างระวี แต่เป็นการทอดถอนใจด้วยความกังวลมากกว่า คุณมาจนได้ เจ้านายผมครับที่เป็นคนบุกมา ผมแค่คนขับรถ คุณไทยอยู่ในรถ เราเข้าไปได้ไหม มันดึกแล้วค่ะ ไม่ใช่เวลารับแขก เรามาดี เสียใจค่ะ ถ้าจะมาก็มากลางวันขอโทษนะคะ หล่อนยิ้มเหมือนจะส่งยิ้ม ที่เหมือนเยาะเลยไปยังคนที่นั่งอยู่ในรถ จากแสงจ้า ที่หล่อนต้องใช้มือป้องตาเอาไว้ไม่ให้เห็นเขา แต่เกณฑ์เกตแน่ใจว่า ผู้ที่นั่งอยู่ในความมืดต้องมองเห็นหล่อนแน่นอน ไปบอกเขาด้วยแล้วกันว่าบ้านนี้ไม่รับผู้มาเยือนเวลาป่านนี้ แล้วอย่างหน้าตาเฉยเกณฑ์เกตก็ปิดประตูบานนั้น เหมือนไม่ใยดีอีก ระวีเดินกลับมาเปิดประตูรถขึ้นมานั่ง เขาไม่รับแขกตอนนี้ครับ ต้องมาพรุ่งนี้คุณไทย เหมือนถูกตีเข้าแสกหน้าพี่ไทยเม้มปากแน่น แม่เกณฑ์เกตท้าทายเขาอีกแล้วเขาไม่เคยถูกผู้หญิงคนไหนปิดประตูบ้านใส่หน้ามาก่อนไม่เคยจริงๆและพอเป็นครั้งแรกมันจึงทั้งโกรธทั้งอายเพราะพี่ไทยหลงตัวเองมาตลอดว่า คนอย่างเขานั้นมีแต่ผู้หญิงจะอ้าแขนรับเพียงเขาแสดงความปรารถนา แล้วเกณฑ์เกตวิเศษมาจากไหน เหนือกว่าหล่อนอย่างชนา เปรี้ยวจี๊ดมีผู้ชายล้อมหน้าล้อมหลังนับไม่ถ้วนเขาก็ยังทำให้ชนาเชื่องกับเขาได้ แค่ผู้หญิงระดับล่างคนหนึ่งเท่านั้นเองพี่ไทยยังเนื้อตัวสั่นพูดไม่ออกไปอีกนานทีเดียวก่อนจะหลุดเสียงห้าวๆออกมาได้ พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้กลับ ใครมา นิ่มนวลร้องถามเมื่อเกณฑ์เกตเดินกลับเข้ามา หญิงสาวให้คำตอบสั้นๆเพียงว่า เพื่อนค่ะแวะมาถามอะไรนิดหน่อย หล่อนไม่ได้ขยายความต่อแต่ใจกำลังหนักอึ้งตรงที่พี่ไทยเริ่มเข้ามาป้วนเปี้ยนใกล้หล่อนมากเกินไป ท่าทางของเขาเป็นคนบ้าดีเดือดเอาการ ทำไมจะไม่รู้ว่าการที่หล่อนปิดประตูรั้วใส่เขาเป็นการกระทำที่ทำให้เขาต้องโกรธแต่เกณฑ์เกตก็ไม่มีทางเลือก บ้านนี้มีแต่ผู้หญิงยามค่ำคืนหล่อนจะไว้วางใจได้อย่างไรกัน ว่าผู้ชายที่มาหามาดี ถ้าเขามีความจริงใจพอเขาควรจะมาตอนกลางวันอย่างเปิดเผยไม่ทำลับๆล่อๆแต่ถ้าเขามาจริงๆล่ะหล่อนจะทำยังไง ต้อนรับขับสู้เขาแบบไหน แบบเพื่อนหรือแบบลูกค้าที่สนใจการแสดงของหล่อน เกณฑ์เกตนิ่งไปเมื่อนิ่มนวลเรียกหล่อนหญิงสาวก็ไม่ได้ยินเสียงเรียกนั่นจนนางเอื้อมมือมาแตะแขนหล่อนเพียงเบาๆเกณฑ์เกตก็ถึงกับสะดุ้ง ใจลอยอีกแล้ว ดึกแล้วค่ะป้านิ่มเข้านอนดีกว่า เกตก็จะนอนเหมือนกันพรุ่งนี้จะต้องตื่นแต่เช้าทำอาหารไปเยี่ยมคุณยายท่านว่าอาหารที่คลินิกไม่ถูกปาก เกตว่าจะต้มจืดเต้าหู้หลอดไม่ทานข้าวก็ยังทานต้มแทนซุปได้ แล้วหล่อนก็เป็นฝ่ายนอนไม่หลับเรื่องของพี่ไทยยังตกค้าง เหมือนมีลางสังหรณ์เอ่ยเตือนหล่อนว่านับจากนี้ต่อไปหล่อนกำลังจะถูกพัดเข้าหาความยุ่งยากที่มองเห็นไม่ถนัดก็จริงแต่ก็จะยุ่งจนหล่อนจะปลีกตัวออกมาได้ลำบาก ภาษิตที่เคยยึดมั่นว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดอย่าไปใส่ใจดูเหมือนจะใช้กล่อมให้ตัวเองสงบไม่ได้เลยมันยังฟุ้งซ่านอยู่เขาตามมาถึงบ้านด้วยเจตนาอันใดเล่า นอกเสียจากปองหมายหล่อน ผู้ชายประเภทนี้หล่อนเคยพบมามากมีข้อเสนองดงาม เงินเป็นสิ่งแรกในข้อเสนอแล้วก็ตามมาด้วยบ้านด้วยรถ เกณฑ์เกตปลีกหนีมาจากความเย้ายวนเหล่านั้นเพราะหล่อนขายศิลปะไม่ได้ขายตัวเองแถมไปด้วยแม้หล่อนยังอยู่ในระดับเรียกได้ว่ายากจนแต่ก็ไม่ถึงกับต้องขายตัวเองเพื่อความสะดวกสบาย หล่อนยอมอดแต่มีศักดิ์ศรีของความเป็นผู้หญิงอยู่ดีกว่า พี่ไทยอยากได้ตัวหล่อน แน่นอนเกณฑ์เกตมองออก เขาก็เหมือนผู้ชายคนอื่นนั่นแหละ ราคาที่เขาเคยเสนอต่อหล่อนก็ยังจดจำได้ 5,000 เขากระทำต่อหล่อนอย่างเหยียดหยาม เขาอาจจะเคยผ่านพบผู้หญิงที่ทอดกายลงง่ายๆเพราะเห็นแก่เงิน แต่ต้องไม่ใช่ผู้หญิงที่ชื่อเกณฑ์เกตแน่นอนไม่เด็ดขาด หล่อนไม่ขายแน่ไม่ว่าจะมาไม้ไหนก็ตามที เสียงแตรรถมาแต่เช้าฟ้าเพิ่งจะสว่างหล่อนชะงักมือจากการเตรียมอาหารบนเตาไฟ ยังอยู่ในชุดเสื้อผ้าชุดนอนชุดเดิมเมื่อคืนนิ่มนวลบอกว่านางจะออกไปดูเองว่ามีใครมาแต่เช้า ต้องใช่เขาแน่เกณฑ์เกตราไฟให้เบาลง กลิ่นหอมของต้มจืดอบอวลอยู่ภายในเรือนครัวที่แยกออกมาทางด้านหลัง แล้วหล่อนก็รู้สึกเหมือนเรือนไม้ทั้งหลังจะสั่นไหวไปกับแรงย่ำเท้ามากหนักๆเพราะความทรุดโทรมของบ้านประกอบกับคนเดินไม่ได้ออมแรงด้วยกระมัง หญิงสาวเช็ดมือกับผ้าที่แขวนไว้ตรงมุมประตูก่อนจะเดินออกมาใบหน้าที่ไม่ได้เติมแต่งเครื่องสำอางใดหลังจากล้างหน้าแปรงฟันแล้วจึงเป็นเนื้อแท้ๆ เกลี้ยงเกลาแต่สวยเรียบๆแต่ความสวยเรียบๆมีความหวานแทรกอยู่ในความเข้มแข็ง ยามที่หล่อนยืดไหล่ตรง ก็ทำให้มีเสน่ห์ไปอีกแบบนึง นั่นทำให้พี่ไทยชะงักไปได้เหมือนกัน เขาได้ชื่อว่าเป็นผู้ชายที่ผ่านผู้หญิงไม่น้อยทั้งประเภทต้องซื้อและประเภทรักสนุกให้ฟรีแต่เขายังไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนเป็นส่วนผสมอันกลมกลืนของความเข้มแข็งความนุ่มนวลอ่อนหวานเช่นผู้หญิงคนนี้ หล่อนไม่มีชุดนอนสวยหรูแค่เป็นเสื้อกางเกงผ้าหนาๆสีอ่อนแต่ก็ดูดี ผมมาตามคำเชิญเมื่อคืน ซุ้มเสียงของเขาเหมือนจะเหนือกว่า เหมือนเขากำลังได้กำเอาชัยชนะไว้ในอุ้งมือกระนั้นแหละเกณฑ์เกตเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยแล้วเหน็บแนมเขา ไม่ทราบว่าคุณนิยมการตื่นแต่เช้าเหมือนกัน ระวีเพิ่งประคองพานิ่มนวลเข้ามาถึงท่วงท่าของเขานุ่มนวลพี่ไทยเสียอีกที่เมื่อหันกลับไปเกณฑ์เกตได้เห็นชัดเลยว่าเขาไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรจึงเป็นว่าเขากำลังหันลีหันขวาง ป้าจะเข้าไปดูในครัวเอง เกดคุยกับเพื่อนเถอะลูก นางเดินผ่านไป มีระวีตามไปส่งถึงหน้าเรือนครัวก่อนจะเดินกลับมา เพราะไม่แน่ใจว่าการปล่อยให้พี่ไทยได้อยู่ลำพังกับเกณฑ์เกตจะเกิดเรื่องวุ่นหรือไม่ ชายหนุ่มช่วยทำลายความอึดอัดของการประจันหน้าของทั้งสองคนด้วยเสียงรื่นเริง แม้หน้าของเขาจะดุดันจนเหมือนเหี้ยมเกรียม แต่ที่แท้แล้วระวีเป็นคนน้ำใจดีงามคนหนึ่ง ดูดีกว่าหน้าตาของเขาเสียอีก เกณฑ์เกตแน่ใจในประการนี้ แต่กับคนหน้าตาดีอย่างพี่ไทย เกณฑ์เกตกลับไม่แน่ใจว่าน้ำใจของเขาจะงดงามเหมือนหน้าตาที่ราวกับปั้นแต่งมาโดยไม่มีที่ติหรือไม่ หอมจังเลยครับ อาจจะต้องขอข้าวเช้าสักมื้อ พี่ไทยปลายตามองระวีแวบหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ถ้าเดินห่างออกไปไขว้มือไว้ข้างหลัง สำรวจตรวจตราทำให้เกณฑ์เกตทั้งฉิวทั้งขัน แล้วหล่อนก็อดปากไว้ไม่อยู่ หญิงสาวส่งเสียงออกไปว่า คุณคงไม่ได้มาที่นี่แต่เช้ามืด เพียงแค่อยากจะสำรวจบ้านของฉันนะคะ เชิญที่ห้องโน้นดีกว่า หล่อนเดินนำไปยังห้องด้านข้างๆ ที่เป็นห้องรับแขกเล็กๆ ในห้องโถงโล่งตลอดของเรือนชั้นล่าง ไม้กระดานแผ่นโตๆ มีรอยแยกห่างออกจากกันอย่างน่าเสียดาย แต่ก็ดูสะอาดสะอ้าน เพราะการเช็ดถูสม่ำเสมอ พี่ไทยนั่งบนเก้าอี้ไม้ เป็นไม้แผ่นแกะสลัก ลวดลายงดงามดูแข็งแรง แต่เจ้าของบ้านก็ลดความกระด้างนั่นด้วย หมอน เขาหยิบมาใบหนึ่ง ก่อนจะวางบนตัก เป็นหมอนถัก ลายโปร่ง รู้ว่าเป็นงานฝีมือ มีธุระอะไรกับฉันหรือคะ อยากมาก็มา มันเช้าเกินไปนะคะ เสียงของเกณฑ์เกตชักฉุน คุณรู้เวลาหรือเปล่าคะ ว่ามันเป็นเวลาส่วนตัว ขอละครับ ระวีขัดขึ้น เจอหน้าก็อย่าทะเลาะกันเลย บ้านเก่านะครับ หายากมาก บ้านไม้หลังใหญ่ๆในเขตกรุงเทพ ระวีพยายามเปลี่ยนเรื่องสนทนา คุณเกณฑ์เกตอยู่ที่นี่มาตลอดเลยครับ ค่ะ ฉันเกิดที่นี่เป็นบ้านของคุณตา ที่ได้รับตกทอดมาจากคุณทวดอีกที บ้านหลังใหญ่รักษาลำบาก หล่อนเกือบจะคล้อยตามแล้วก็สะอึกเสียก่อนเมื่อพี่ไทยเปรยต่อ ซุ้มเสียงของเขาบอกชัดเลยว่าเวทนาจับใจ ถ้าไม่ถึงเงินก็ต้องปล่อยให้เป็นแบบนี้แหละ น่าสงสารคนรุ่นเก่าทำมาเหนื่อยยาก พอมาถึงรุ่นหลังถ้าไม่มีความสามารถก็เก็บเอาไว้ไม่อยู่ บางคนก็ขายกิน บางคนก็หาเงินมาบูรณะไม่ไหว เกณฑ์เกตคอแข็งด้วยความโกรธ หล่อนพูดไม่ออกไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาตอบโต้อะไร ถึงจะเผ็ดร้อนทันใจ แต่มีแววตาเท่านั้นที่จ้องมองเขาอย่างโกรธพี่ไทยมองเห็นก็ยักไหล่เล็กน้อย ท่าทางไม่ใส่ใจเมื่อเอ่ยต่อ น่าเสียดายนะ ถ้าจะต้องปล่อยให้ทรุดลงไปกองกับดิน ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเวลา ขอโทษเถอะค่ะ คุณพิไทย หล่อนใจแข็งกล่าวออกมาอย่างยากเย็น ฉันอาจจะไม่ใช่เจ้าของบ้านที่ดีนัก แต่ถ้าคุณมาเพื่อจะพูดวิจารณ์เจ้าของบ้าน คุณก็ควรจะกลับไปได้แล้ว หล่อนชี้นิ้วไปทางประตู โน่นค่ะ ประตูอยู่ทางโน้น ระวีทำคอย่น กลัวเหมือนกันว่าพี่ไทยจะโกรธ แต่เขาก็คาดผิด เพราะเขาได้ยินเสียงพี่ไทยจู้ปากเบาๆ ใจเย็นๆ เกณฑ์เกต เขาทอดเสียงอ่อนลงเล็กน้อย ผมเสียดายแทนต่างหาก ถ้าจะต้องซ่อมแซมก็คงต้องใช้เงินมากโข เงินจากการรำของคุณรวมๆกันแล้ว คงไม่พอกระมัง คุณมีรายได้ทางอื่นอีกหรือเปล่าล่ะ เขาจะมาไม้ไหนอีก เกณฑ์เกตมึนงง อ่านเขาไม่ออกเอาเสียเลย ได้ยินเสียงเขาถามต่อไปอีก อย่างเช่น รับจากสามี หน้าขาวๆของหล่อนแดงก่ำ ฉันยังไม่ได้แต่งงาน อ้อ เขาทำเสียงเหมือนรับรู้ แล้วอยู่กันสองคนหรือ ไม่มีคำตอบจากเกณฑ์เกต หล่อนลุกจากเก้าอี้ ท่าทางบอกให้รู้ว่าหมดความอดทนลงแล้ว แต่นิ่มนวลโผล่เข้ามาเสียก่อน ทำให้หญิงสาวกระอักกระอ่วนใจ ป้าจะไปใส่บาตรแล้ว เกตตักต้มไปให้คุณยายด้วยนะ เดี๋ยวจะเย็นชืด คุณยายที่ไหนครับ อยู่ที่คลินิก คืนก่อนโน้นไม่สบาย มีไข้ตัวร้อนจี คนแก่ด้วยนะคะเลยต้องวุ่น นางตอบไม่รู้ว่าพี่ไทยเป็นใครกันแน่ แต่คำอธิบายนั่นก็แจ่มกระจ่างขึ้นอีกนิด เขารู้ว่ามีคนแก่แล้วสองคน อีกคนหนึ่งเป็นยายอีกคนหนึ่งเป็นป้า แล้วหล่อนเป็นสาวหน้าแชล่มอยู่คนเดียว ท่ามกลางคนแก่อย่างนั้นหรือ นางพูดต่ออีกอย่างคนช่างพูดเหมือนคนแก่อีกหลายๆคนนั่นแหละ ยังดีที่คืนนั้นแม่เกดกลับมาไว ไม่อย่างนั้นคนแก่ก็คงจะต้องพาการออกไปหาหมอเอง นี่ก็ได้แม่นงไปเฝ้าปฏิบัติอยู่ที่คลินิก ไม่ต้องจ้างคนเฝ้า คงจะอีกสักวันสองวันมั้ง ถึงจะได้กลับบ้าน บ้านมีแต่ผู้หญิงหรือครับ พี่ไทยถาม พอได้รับคำตอบ เขาก็รู้สึกเหมือนว่าภาระทั้งหมดจะตกอยู่กับหญิงสาวคนเดียวแน่ๆ พอเหลียวหลังมามองหญิงสาวอย่างทึ่งๆ แถมด้วยความประหลาดใจว่า ร่างแบบบางเท่านี้เองเหรอหรือ ที่หล่อนแบกภาระเอาไว้ได้ เกณฑ์เกตก็เดินผ่านหน้าไปเสียแล้ว พร้อมกับพูดเสียงเบาๆแต่เรียบจัด คุณกลับไปซะนะ ไปเดี๋ยวนี้เลย แล้วอย่ามาเหยียบบ้านฉันอีก ฉันไม่ต้องการเพื่อน ไม่ต้องการคนวิพากษ์วิจารณ์ หล่อนเดินเลยเข้าไปในครัว พี่ไทยอึ้งไปชั่วครู่ก่อนจะเดินตามไป ทิ้งให้ระวีช่วยเหลือนางนิ่มนวลด้วยการเข้าไปถือถาดอาหารออกไปใส่บาตรหน้าบ้าน ที่ต้องเดินออกไปอีกไกลโข จากตัวบ้านกว่าจะถึงประตูรั้วโน่น เกณฑ์เกต เขามายืนอยู่ตรงช่องประตูเรียกหล่อนด้วยเสียงเข้ม ผมอยากจะบอกให้รู้ว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะดูถูกดูแคลน หล่อนไม่ยอมฟัง ตักต้มจากหม้อใส่ลงไปในหม้อแบ่งเล็กๆ พี่ไทยเดินปังๆเข้ามาใกล้ ตะแคงหน้าลงมาพูดใส่หน้าหล่อน ผมอยากให้รู้เท่านั้นว่าผมพูดออกไปตามที่เห็น เอาละคุณอาจจะเข้าใจว่าผมมาที่นี่ เพื่อจะย้ำเรื่องซื้อตัวคุณ เอาเป็นว่าเราพับเรื่องนี้เก็บไปดีไหม ผมเพียงแต่มีข้อเสนอใหม่ เผื่อคุณจะต้องการซ่อมแซมบ้าน เสียใจค่ะ หล่อนเงยหน้าขึ้นเกือบจะชนหน้าเขา แต่ท่าทางของเกณฑ์เกตก็ยังเป็นปกติ ฉันยินดีจะเห็นมันพังลงไปกองกับพื้นมากกว่า ที่จะให้คุณตั้งข้อเสนอ เพราะสุดท้ายมันก็คงไม่พ้นการซื้อขาย ด้วยการเอาเหตุอื่นมาบังหน้า เชิญข้างหน้าเถอะค่ะคุณพิไทย มีผู้หญิงอีกมากที่ยินดีจะขาย ไม่ต้องมาตามตื้อ ยกเว้นผู้หญิงที่ชื่อเกณฑ์เกตไว้สักคนเถอะนะคะ นึกว่าเอาบุญกับผู้หญิงด้วยก็แล้วกัน